แก้วรักสองเราไปเข้าแตกแล้วเพราะพี่มีแววหาแก้วใบใหม่ ก่อนนั้นสองเราถนอมดังดวงใจ พี่ทุบมันไปน้องแสนเสียดายน้องกอดมันไว้ สะเก็ดแก้วทิ่มแทง เก็บไว้ในใจจำได้เสมอ รักมากนะเออ แต่มีคนแย่ง น้องยังเสียดายคิดฮอดอายแหงยิ่งเป็นยามแลงยามฟ้าสีครามช่วงที่เป็นยาม หัวใจ อ่อนแอ เพราะหักไอ้หลายไล่หลีกทางให้ หักล้นใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอข้างเกยเขานั่ง อยากเห็นอายอยากสิเว้าสู่ฟัง แต่ก็หมดหวัง เพราะอายบ่ได้มา มีเพียงน้ำตา พอเป็นเพื่อนใจ พอหักอายหลายเลยหลีกทางให้ หักล้นใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอข้างเกยเขานั่ง อยากเห็นอายอยากสิเว้าสู่ฟัง แต่ก็หมดหวัง เพราะอายบ่ได้มา เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้ เสมอ
หนูเคยคิดบ่นี่ว่าหนูสิดังหนูสิจังซี่
หนูบ่ได้คิดหนูคือแต่หนูเข้ามานี่หนูบ่ได้คิดหยังเลยหนูคือพอแต่ได้มีงานเฮ็ดส่ำนี้
อืม
ดีใจบ่
คิดว่าพ่อโจสิเอาบ่เอา มาแรกๆเลยหนูที่หนูมาสมัครอะ
ถ้าแม่นเลาบ่รับหนูก็สิลำลำซิ่งต่อ
อ๋อ
ลำซิ่งธรรมดาเอาไป
คือว่าเป็นบุญ
ความคิดไว้ วาสนาหลาย
เป็นบุญวาสนาของ
แม่พาเพิ่นไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ ไปขอพรจากแม่ฮันนี่จ้ะไปก่อนที่สิมาสาวน้อย แม่ขอให้น้องได้เป็นนักร้องคือจังเป็นนักร้องหมอลำคือจังน้องอยากเป็นน้องบอกว่าแม่หนูอยากขึ้นเวทีใหญ่ๆหนูอยากเป็นนักร้องหมอลำหนูอยากมีคนเบิ่งหลายๆแม่เพิ่นว่าหนูอยากใส่ชุดงามๆชุดเหลื่อมๆเพิ่นว่าคันหนูอยากเป็นหนูอยากอันนั้นหนูก็ขอเอาขอแม่เพิ่น อธิษฐานเอาลูกแม่ว่าแล้วแม่ก็ไปขอขอแล้วกลับมาได้ประมาณ ช่วงหวยออกพอดีแม่ก็ถือหวยสามตัว แม่บอกว่าคันน้องได้อย่างที่น้องขอจังซี่หรือว่าอย่างที่แม่ขอจังซี่แม่สิไปไหว้เพิ่นแม่สิไปเฮ็ดตามที่แม่ขอเพิ่นแม่ก็ว่าเวลาน้องร้องเพลงแม่ฮันนี่เสียงน้องคล้ายๆคล้ายแม่ฮันนี่
แมนแมนไข่แม่ฮันนี่กับไข่พิมผ้าพรศิริ
จ้าแม่พิมพาจ้าแม่ว่าแม่ฮันนี่บ่แม่ฮันนี่มาเฮ็ดให้น้องตามฝันน้องบ่แม่ว่าน้องมักร้องมักรำตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่เพิ่นอยู่อนุบาล แล้วก็ครูก็พาไปตั้งแต่อนุบาลเลย ได้รางวัลระดับประเทศมาตอนป.2
บ่อยากเว้าอยากเขาเจ้าว่ามันงมงายหนูก็เลยบ่อยากเว้า
อ๋อ
ถ้าเว้าไปก็ว่างมงาย
คือแบบว่า เคยคิดแบบแบบมันเคยเป็นจังซี่จังซี่บ่ลูกบ่
บ่คือแบบว่ารู้จักแบบ
เหมือนกับสิรู้จักล่วงหน้าแม่นบ่แต่ว่าคิดว่าอุ้ยพ่อต้องย่างมาย่างมาอีหลีติบัดนี้
แม่นก็คือแบบอันนี้มันต้องมีหยังเกิดขึ้นหยังสักอย่าง
อ๋อ
คือหนูคิดไปแบบมีเหตุการณ์มีภาพเหตุการณ์
แบบโอ้ยขนลุกแบบว่าชุดที่เห็นเมื่อวานคือว่าเราเคยใส่อะไรประมาณนี้ไหมแบบว่าเหมือนกับเราเคยใส่ไหมอะไรประมาณนี้ไหมฮะฮะ
มันมักตัวนั้น
อืม
ความรู้สึกหนูมักแต่ว่าหนูบ่ได้คิด
แล้วความรู้สึกเป็นหยังจังย่างไปหั่นแม่ถามความรู้สึกแวบๆที่แรก
ไปเองมันบ่ฮู้
มันอยากไปเองบ่
แต่ว่าหนูมักหนูเห็นหนูก็เลย
โอ้ขัดขึ้นว่าพ่อสิย่างมานี่ก็เห็นแป๊บเลยมันบ่
โอ้ตอนนั้นมันหนูเคยคิดอยู่เท่านั้นนะหนูคิดว่าแบบมันสิเห็นแบบคือภาพเหตุการณ์นั่นแหละแต่ว่า
หวาย
มันก็ตรงลางเทื่อมันก็ตรงลางเทื่อมันก็บ่ตรง
ภาพเหตุการณ์แบบว่าเฮาเคยคิดเคยหยังไปมันก็สิตรงแมันบ่
แม่น
อืม
คือมันคือที่แรกมันสิคือในสมอง
มันสิขึ้นแวบแวบแวบมา
มันสิเป็นแบบๆเลยบ่
เออ
มันเป็นแบบ
มันสิทวนความจำมันสิทวนแบบว่า
แล้วเทื่อมันก็บ่ตรง
โอ้ยกูขนลุก
เหตุการณ์เทื่อมันก็ไปอีกอย่างหนึง
อืมเคยบอกแบบว่าเข้ามาแบบสถานที่แล้วมันเคยรู้สึกว่าเคยผ่านมาแล้ว เคยเห็นเคย
หมายถึงว่าตัวเองเคยมาไหม
เออเคยเห็นแบบนี้จังซี่เคยบอก
เทื่อมันก็มีเทื่อมันก็บ่มี
อ๋อ
มันเป็นแบบ
เคยเห็นเคยเห็น
บ่
เห็นล่วงหน้าอยู่
มันเป็นไม้ขีด
บ่แม่นไม้เกตคนละอย่าง
เพราะว่าหนูสิบอกให้ฟังหลายเทื่อแต่ยาเขาว่ามันงมงาย
อืม
ไปเชื่อมันมันตัวจังซั่นจังซี้
เออ
หนูก็เลยบ่อยากบอก
อ๋อ
เนี่ยหนากันมองมองเลยท้องเขา
เป็นหยังคือแนมหนากัน
อ๋อก็
กับเบิ่งท่านางมุตูเนี่ยสู
โอ้ย คือเดี๋ยว
เอ้า
ก่อยเป็นเทพาอารักษ์เลยขึ้นนางยังสิ
เบิ่งคือมานางฟังอัน
เทพาอารักษ์นาง
คือมานางฟังอัน
บริการ
ผู้เฒ่าเว้าให้ฟังเนาะคือมานาง
บ่มันเป็นแบบคือภาพลวงตา
ภาพลวงหน้า
แต่เสือตัวนี้ฮู้อยู่ว่ามักเป็นลายจังซี่มันบ่แบบเป็นลายไทยๆผ้าแล้วสำหรับผ้าที่ตัดนี่ มักผ้าแบบใด
หาชุดที่แม่ให้หนู
ของที่แม่ให้ใส่ชุดเป็นแบบแหวกมันบ่
แม่นเสื้อแหละ
ที่เป็นผ้าไหมผ้าไหมเห็นได้เด้หั่นน่ะผ้าไหมอันแม่ติ๋มนี่
แต่ว่ามักสีจังสีแม่นบ่
มักแบบเก่าๆแบบ
สีออก เก่าๆแดงๆ
ออกเก่าๆแดงๆมันคือน้ำหมากอะแหม
อ๋อ
สีคือน้ำหมาก
สีน้ำหมากสีซ้ำๆแดงซ้ำๆเนี่ย
ซ้ำๆแดงๆซ้ำๆ
อ๋อ
แดงบ่มักแดงสด
แดง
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 ซ้ำๆจัง
ซ้ำ
โพดมันเป็นจั่งใดก็บ่รู้
ซี้แหมแดง แดงซ้ำๆอ๋อ
นี่เสื้อตัวนี้ก็ซ้ำนี่
นี่ล่ะออกสีจั่งซี้แดง
สี แฮ่งฟังแฮ่งขนลุกพี่น้อง นางสิรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า
จะรู้ล่วงหน้า มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญมื้อวานย่างกันยังว่าแม่ติ๋มบอกว่าพอจอดรถ
อืม
เหมือนมีแนวดลบันดาลใจให้
ย่างไปเบิ่งหนูย่างไปเบิ่ง
ย่างลอยๆไปเลยแม่นบ่
ย่างลอยๆเห็นลอยๆมันไปเห็นสถานที่
เออ
คันว่ามันสิมีเสื้อผ้ามันบ่ห้อยที่แรก
แม่นมีแต่
มันเป็นยุ่มๆยำๆ
จริงๆแล้วร้านนั้นมันเป็นเสื้อผ้าคนมีอายุ
ใช่ๆ
เสื้อผ้าผู้เฒ่าไหมเสื้อผ้าผู้เฒ่าหมด แล้วมันมีเสื้อตัวเดียวที่สีขาวตัวเดียวอยู่หั่น
สีขาวอยู่ในหุ่น
อยู่ในหุ่นตัวเดียว
สีปั๊บหนูสิเอาชุดนี่
ซิ่นก็สิเอาพื้นนี่
ซินก็สิเอาพื้นนี่ผ้าสบายก็สิเอา ก็เลยไปถามแล้วชุดนั้นก็มีคนอยากได้หลายแต่ว่า
เราบ่ขาย
เราบ่ขาย
มันเป็นมูลเป็นมั่งละสิน
เราเป็นมูลมั่งเราบ่ขาย
ผ้าซิ่นเรา ผ้าซิ่นแดงๆมื้อคืนนี่น่ะ
ที่ใส่สุดคือคอนเสิร์ต
สีมันเป็นน้ำหมาก
เออ
แม่น
สีน้ำหมาก
สีน้ำหมาก
บัดนี้จังได๋เพิ่นคือขายให้บ่
แม่ไปขออ้อนวอนเพิ่น
อืมไป
แม่เลยว่าโอ้ยให้เพิ่นสาเพิ่นเจ้าของเพิ่นมาเอาแล้ว
บัด
แม่ก็หลงปากไปว่าจังไดแม่แล้วว่าให้เพิ่นซาอันบ่อึดแต่ผู้อยากได้ได้แม่แต่ว่าเพิ่นบ่ขายให้
บัดนี้เราบ่ขายได้บัดนี้เราให้บูชาเอา
เราให้บูชาเอา
เออ
แม่น
บ่ขายแล้วว่ะแต่ให้บูชาเอา
เราบ่ขาย สิเอาเงินใส่เท่าใดก็ได้
อืม
ให้บูชาเอาผ้าถุงน่ะ
5บาท 10บาท100 200แล้วแต่เจ้าให้บูชาไม่ขาย
แล้วแต่ บ่ขายให้
แฮ่งเว้าแฮ่งขนลุก
แต่ว่าสีน้ำหมากงามไหนสีมันเป็นสีมันคือจิ้งหรีดนะมันจิ้งหรีดสโลงแหม
บูชาเอา
ถ้าเป็นสีพวกสีแดงแจ่มๆนะมันบ่ค่อยงาม
นอนสบาย
มันเป็นจั่งใดมันเฮ็ดให้เราแจ่มพู
อืม
เออ
นางสิรู้ล่วงหน้า
รู้ล่วงหน้า
คือกันกับ3ตัวตรงเมื่อกี้
มันสิเป็นแบบคือจั่งใดวะหนูก็เว้าบ่ถูกเลยมันสิเป็นแบบ
100% แล้วอะ
ถ้าหนูคิดอิหยังอะมันสิเป็นแบบมันขึ้นมาแบบมันมีเหตุการณ์ขึ้นมา
แม่นบ่
จั่งซี้คือแบบโอ๊ยหนูเว้าบ่ถูก แต่ก็ว่าหนูงมงายอีกหนูเว้าจั่งซี้จั่งซี้มันตั๋วอีก
แต่ว่าสิ่งที่เราคิดมันเกิดขึ้นมาจริงทุกอย่างใช่ไหม
แม่นจ้ะทุกอย่างมันเกิด
คิดจั่งใดได้จั่งซั้น
อืม
เบิ่งทรงอะเนาะ เนรมิตได้เหมือนกับเนรมิตได้แหม
มันเป็นหยัง บ่หรือว่าหนูสิเป็นบ้า
บ่
แม่น นี่มันเป็นบ้าจังเลยเนาะ
โอ้ย หลาแม่น
เขาเอิ้น ว่าเรานั่งสิคิดล่วงหน้าคิดเห็นภาพ
รู้ รู้เหมือนกับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า
เหตุการณ์ล่วงหน้าว่ามันสิเกิดขึ้น
คือว่าพอกันใช้ยางมากก็คือยางมากปั๊บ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 
คือ เราคิดว่าข่อยสิย่างมาเมื่อกี้ข่อยก็ย่างมา
ก็ยางมาก
หนูคิดแล้วว่าพ่อต้อง
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก่อนนะแม่
คิดว่าแล้วคิดว่า เจ้าสิมาหานี่
เราเห็นเหตุการณ์มา
เจ้ามาพอดี
ข่อยก็ย่างมา
คือจิต
จิตเราไปก่อนไหม
ไปก่อนไหมจิตสูงไหม
จิตไปก่อนแล้วเราคิดว่าข่อยสิย่างมานี่เราว่าข่อยก็ย่างมาอีหลีจิตเราสิไปก่อนเป็นจังไดก็ว่าให้ฟังมึงดู
คนบ่งามเนี่ยละจ้าคนบ่งามดังแมบแมบเนี่ยจ้าลูกพ่อ
ฮะ
อ้า
โจจ้า
คนงามๆนี่แม่นบ่
บ่คนบ่งามจ้า
คนเราคนบ่งาม
<laughs>
คนบ่งามดังแมบแมบดังบ้านๆนี่แหละคนลูกพ่อโจนี่ละจ้า
ก็งามปานนั้นล่ะก็งามปานนั้นล่ะ
ลูกพ่อโจนี่ละจ้า
งาม เดี๋ยวงามในใจพ่อก็พ่อแล้ว เมื่อคืนนี่ฮันนั่นพ่อร้อยไทยเห็นบ่ ตอนเจ้าสิออกไปน่ะคืออยู่เทิงเวทีน่ะได้เบิ่งคลิปไป
เป็นลิงน้อยแบบว่า
คนเอ้าคือตาหักแท้เข้าว่า
เอ๊ะ ซ่อนอยู่ดอก
วันนี้ก็ ปกติงานเจ้าภาพ
เดี๋ยวนอนจะ
มีเวลาเยอะ
สดแจ้ง
เออ
สอดแจ้งเล่น 3 ทุ่ม
ร้องเพลงของแม่ฮันนี่
ร้องเพลงแม่ฮันนี่ว่าจ้ะหนูรู้สึกว่าใจหนูมันแบบ เงียบแบบ
อ้าย
เป็นจังได๋ก่อน
มัน แบบคือมันบ่ร้องแบบมันบ่ได้ร้องเพลงแบบพวกก่อนแล้วบ่แต่งแต่ เพลงแม่ฮันนี่น่ะหนูร้องแล้วใจหนูมันบ่สั่น
บ่สั่น
แม่มัน
อ๋อ
นิ่งนางบอกว่านางโอ้คนขี้ข่อยลูก
นิ่ง
คนขี้ข่อยลูก
คือเพลงพวกนี้เหมือนกับ สบายสบายเคยร้องอ๋อ
สบายสบาย แบบ ร้องแบบบ่ติดบ่ขัดแบบสบายแบบ
ได้ทุกเพลงไหมแม่ฮันนี่
บ่หนูได้เพลงเดียว
บ่
แต่ว่าเพลงนี้ก่อนหนูสิมานั่นหนูเคยไปร้องนำแม่อยู่หนูไปร้องถวาย
นอนสบาย
อ๋อ
ตอนที่ว่าแม่พา
เสียแรงที่น้องเฝ้ารอเนี่ยบ่
แม่นจ้ะเพลงนี้น่ะแม่พาหนูขี่มอไซค์ไปไหว้เพิ่น ที่ศาล
ไปกับแม่สองคนบ่
แม่น
อ๋อ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
แต่ว่าขี่มอไซค์ไปนำเพิ่น
คือร้องเพลงซุ่มรักลาพาแต่ยังสั่นๆแมันบ่สั่น
แม่นมันรู้สึกสั่น
แต่ว่าร้องเพลงฮันนี่คือ สบายสบาย
มันสบายใจมันบ่สั่น
คือนิ่ง คือบ่กระโดดกระเดดนะหมายถึงว่า
อ๋อคือว่า
คือใจนิ่งนางบอกว่านางใจนิ่ง นางว่า
เอาคืองามแท้มื้อนี้
ราศีกำลังจับ
ราศีกำลังจับเด้อออร่ากำลังจับ
ออร่ากำลังจับ
ซ้ำเก่าแหละจ้าคนคือเก่า
เอาพ่อถามบ่พ่อถามจากใจอีหลีเด้อตอบจากใจเด้อ ฮู้บ่ว่าเจ้าของดังเด้อนี่ บ่ฮู้
คันหนูก็อยู่ซื่อๆซ้ำคนปกติ
แต่ว่า ฮู้บ่ว่ามีคนมาถ่ายรูปหลายๆมันเป็นจังไดจังถ่ายจังได๋ คิดบ่
ก็ซ้ำเราอยู่บ้านปกติคือเขาเด็กกัน
บ่ บ่ฮู้ว่าเจ้าของดังซ้ำ
บ่จ้ะหนูก็ใช้ชีวิตปกติเนาะ อยู่กินก็คือเก่า
เมื่อยเอ้า เมื่อยบ่มีคนมาถ่ายรูปหลายๆนี่ถ่ายคลิปถ่ายหยังหลาย
มันก็บ่เมื่อยจ้ะบ่
ม่วนบ่
ก็ม่วนอยู่
แต่ว่ามักเพิ่นอย่างหนึ่ง หลังเตยล่าลงมาแล้วเพิ่นยืนให้เขาถ่ายจนถามเขาว่าพ่อเราบ่จ้าเพิ่นว่าได้ แล้วมือพ่อเราบ่จ้าเพิ่นว่าได้ตาหักหลาย
เออ เป็นตาฮัก
เออพ่อ
คือทอดคำแม่สอนก่อนเดินทางห่างมา ขอบคุณค่ะ
ไก่ขันบอกเวลานาฬิกาในมือตีสี่พ่ายแพ้คนนี้ลูกเศรษฐีเท่าแก่โรคมันฟัน2 วันจะแต่งงานกันแล้วกับแฟนของเราจดหมายละใบความเศร้าแต่คนรักเก่าที่หลงรักที่ใจ จดหมายคนจนต้องทนอ่านครั้งสุดท้ายบรรยายจากหัวใจชายอ่านหมดความหมายสี่ทิ้งนะเธอ
ขึ้นฉากสอง วันนี้ร้องเพลงเป็นไงบ้างคุณให้พ่อฟังหน่อย
ม่วนจ้ะ
ม่วนสนุกอยู่เหมือนเดิม
จ้ะ
คนเยอะ
แม่นจ้ะ
แต่เวลาพ่อออกไปทำไมไม่มี
นานอีกแล้วเครียดอีกแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นเครียดอีกแล้ว
แบบมีอยู่ แต่ว่าหนูนี่ไงพ่อก็ได้อยากเกิดเป็นหนูตอนนี้ไงตอนนี้ไง
ครับผม
พ่อโจอย่าน้อยใจ
อ่า
วาสนาเฮาถึงเฮาสิบ่ลงบ่รักแต่หนูก็อยู่เคียงข้างพ่อคือเก่า เดี๋ยวพาหนูสิพาพ่อรวยดอก
เด้อ เดี๋ยวนะพูดใหม่ดิ
จ้า
พูดใหม่ดิหนูอะไรนะ
หนูสิพาพ่อรวยดอกจ้า
เอาเฮ็ดจังไดล่ะจังสิเห็นหนูล่ะพ่อ เออย่อลงอีกเนี่ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักทุกหลังที่เอ็นดูและก็ฮักแพงอีหลาเนาะค่ะเนาะกะหลาบ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะนอกจากคำว่าฮักพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายๆเด้อค่ะเด้อเสียงอาจจะไม่เต็มที่นะคะ แต่ว่าคือ หนูกะใจเต็มร้อยคือเก่าพ่อพ่อแม่ FC มาหาหลาได้ ลากะทำการแสดงให้พ่อพ่อแม่ FC เบิ่งได้คือกัน เสียงอาสีแหบๆเนี่ยจักหน่อยแต่กะ ยังมีกำลังใจด้านหน้าเวทีหลายเนาะค่ะ เอาลงอีกเนี่ย มันบ่เห็น <laughs> มาไล่มันอันนั้นสูงโพด เออจังซี่แน่แหม่ให้เพิ่นเห็นหน้าเนี่ย ให้พ่อพ่อแม่ FC ทางไลฟ์สดได้เบิ่งนำแน่ว่าหน้าตามื้อนี้งามบ่อุตส่าห์ลาแต่งตัวบักงามจังได๋นี่ฝนจังใดมาตกมื้อนี้
ก็ตกใส่คนงามมันละ
เออ สุดก็ว่าบักงามหนึ่งก็มัดเกลือขี้ตมคือเก่า โอ้ <laughs> ตาหักคือเก่าบ่จ้าแม่จ้า เฮ้ยขอบคุณค่ะ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ไปใส่อีก
พาเพื่อนมวนต่อก่อนเพลงหนึ่ง ฝากอีกหนึ่งผู้สุผู้สุคนกันแล้วกันค่ะป้าติโท ยังก็พอเอาทางพุ่นบ่
เอาทางพุ่น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อ เอาเฮ็ดจังไดล่ะจังสิเห็นหนูล่ะพ่อ เออย่อลงอีกเนี่ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักทุกหลังที่เอ็นดูและก็ฮักแพงอีหลาเนาะค่ะเนาะกะหลาบ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะนอกจากคำว่าฮักพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายๆเด้อค่ะเด้อเสียงอาจจะไม่เต็มที่นะคะ แต่ว่าคือ หนูกะใจเต็มร้อยคือเก่าพ่อพ่อแม่ FC มาหาหลาได้ ลากะทำการแสดงให้พ่อพ่อแม่ FC เบิ่งได้คือกัน เสียงอาสีแหบๆเนี่ยจักหน่อยแต่กะ ยังมีกำลังใจด้านหน้าเวทีหลายเนาะค่ะ เอาลงอีกเนี่ย มันบ่เห็น <laughs> มาไล่มันอันนั้นสูงโพด เออจังซี่แน่แหม่ให้เพิ่นเห็นหน้าเนี่ย ให้พ่อพ่อแม่ FC ทางไลฟ์สดได้เบิ่งนำแน่ว่าหน้าตามื้อนี้งามบ่อุตส่าห์ลาแต่งตัวบักงามจังได๋นี่ฝนจังใดมาตกมื้อนี้
ก็ตกใส่คนงามมันละ
เออ สุดก็ว่าบักงามหนึ่งก็มัดเกลือขี้ตมคือเก่า โอ้ <laughs> ตาหักคือเก่าบ่จ้าแม่จ้า เฮ้ยขอบคุณค่ะ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ไปใส่อีก
พาเพื่อนมวนต่อก่อนเพลงหนึ่ง ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงสะก่อนเนาะค่ะเนาะ ละพอแต่มาถึงกำนาทีทำแม่น้ำยายนางสิลับเครื่องลง นางสิปงเด้อเครื่องไว้ลอยเล่นแม่นาที ละเอิญใส่พี่กระเทยสารคามกำพุน เอิญใส่พี่กระเทยสารคามกำพี่มาลอยลงไปน้ำกัน เล่นพนันดอกกินหัว เล่นมากู้ดอกกินหางมาไล่กัน อยู่ใน น้ำ โอ้ยได้ใช้มาเห็นอายใช้งามบันเพิ่นมาเห็นอายใช้งามบันเพิ่นตกกระเทินอยากพออยากพอเบาเกี่ยวพันบ้านอยู่กำเขตทินแดนใดมีคุณจองหัวใจไปเนาะคุณพี่มาเมื่อนี้มีคนคุ้มหรือบ่มาเมื่อนี้มีคนคุ้มหรือบ่คันบ่มีแล้วก็อยากขอเบาเกี่ยวพันนะตัวฉันนี้ยังเป็นโสดได้โปรดพิจารณายังลำหาเลี้ยงชีวาเธอลำหาเลี้ยงชีวาจากบ้านเมืองมาด้วยใจอาวรณ์เพราะจะต้องทนทุกข์ยากลำบากอดหลับอดนอนจากบ้านมานกไก่คอนจากบ้านมานกไก่คอนไปสีสะออนรับไว้เป็นแฟนไปสีสะออนรับไว้เป็นแฟน เฮ้ โอใส่มันสายตามาใส่โอสาแม่นสายตามาใส่เป็นแรงใจอีน้องยามเบาลงก่อนเป็นหมูย้อนจากน้อยยังดีมีไม่ตีทั้งใจอะไรนางลงหานคนไก่บ้านไก่เมืองตั้งตัวคนไก่บ้านไก่เมืองตั้งตัวผู้รูปล่อจึงอายอย่างหาไว้เห็นแนวเห็นแล้วอยากให้อกหักว้าวลงรักตั้งแต่แรกเจอหากว่าขอจ้องใจเธอมีไผ่ละเออหรือแฟนเธอมานำเอาบ่ละเอาบ่ละอายเอาได้ละบ่สาวหมอลำเสียดายอายบอกว่านำเสียดายอายบอกว่านำอกสาวหมอลำมันต้อยต่ำเหลือเกินมันพอกระเทินนอสาวหมอลำมันพอกระเทินนอสาวหมอลำ ตีกองน้ำลอยลงคนเดียวเลี้ยวหาคนลอยน้ำบ่ทันพันพ่อมีไผ่น้องหัวใจว่างอยู่มีไผ่น้องหัวใจว่างอยู่บ่มีคู่คือน้องมาลอยลองคู่กันอยู่น้ำนั้นอายเสียแนวใดอยู่น้ำนั้นอายเสียแนวใดแล้วแต่ใจของชายบ่ว่าเลยทางน้องบ่ว่าเลยทางน้องทางน้องผู้ทางน้อง โอ้ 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 ละน้อง โอ้ ฮะโอฮะโอละนอ อ้ายบอกฮักกันแล้วรับความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกอ้ายฮ้องบ่นอ ฟังลำเป็นบ่นอเต้นนา ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอ้ายบอกว่าฮักกัน ต้องสอบให้ผ่านวิชา